สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Democracy X Innovation อีกครั้งในสัปดาห์นี้ครับผมวันนี้ผมมีสมาชิกใหม่ของสำนักนวัตกรรมของเรานะครับให้ทุกท่านรู้จักครับสวัสดีครับคุณฟลุก
สวัสดีครับ ชื่อฟุกนะครับ จิราวุฒิจักรครับ ตอนนี้มาเป็นเจ้าหน้าที่ใหม่ครับที่สำนักนวัตกรรมประชาธิปไตย
ครับ ครับ สถาบันเราก็ยินดีต้อนรับคุณฟลุกนะฮะวันนี้เป็นวันแรกของคุณฟลุกเลยนะฮะได้ชวนมาพูดคุยกันถึงสถานการณ์ในประเทศไทยของเรานะฮะผมพูดจริงๆคุณฟลุกเนี่ยเขาก็มีประสบการณ์ในด้านการเมืองเนี่ยมากกว่าผมด้วยซ้ำเคยเข้าไปมีส่วนร่วมจริงๆในกับกระบวนการหลายๆอย่างเลยด้วยซ้ำโอ้นาทีนี้คงจะไม่มีเรื่องไหนร้อนแรงไปกว่าเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะฮะนะ
ครับ
หลายๆพรรคก็ปล่อยอาวุธกันน่าดูนะฮะว่าใครจะลงเป็นตัวแทนของของใคร
ใช้คำว่าเปิดตัวผู้สมัครแล้ว
ใช่เปิดตัวผู้สมัครอย่างอย่างเช่นอ้าวผมให้คุณฟุกเล่าเรื่องของคุณชัชชาติดีกว่าประกาศตัวตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีเลยว่าเอ้ยลาออกจากสมาชิกพรรค
อ่าตัวผู้สมัคร ครับ เอ่อตอนนี้ยังครับ
คือคือไม่มีชื่อแกเป็นสสบัญชีรายชื่อในสมัยเลือกตั้งหกสอง
และก็ตอนนี้ก็ไม่มีชื่อในคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย
อ๋อไม่มีด้วยโอเคก็คือแกพูดง่ายๆว่าตั้งใจลงมาลงสมัครผู้ว่ากรุงเทพเลย
อืม
มันเพราะเพราะอะไรฮะ
เข้าใจว่าเท่าที่เห็นตรงนี้คือดร.ชัชชาติเนี่ยลงสมัครในนามอิสระก็หวังว่าจะดึงฐานเสียงคะแนนจากเพื่อไทยเดิม
อืมอืม
ที่เป็นสกสคในกรุงเทพแล้วก็ฐานเสียงของอนาคตใหม่ด้วยเข้าใจว่าตั้งใจว่าอย่างนั้นนะครับก็เลยลงในในฐานะผู้สมัครอิสระแล้วก็อีกคนนึงฮะเพิ่งเปิดตัวไป
ครับ ครับ อืม นะฮะ
อ่าวันไม่กี่วันนี
โอ้โหศาสตราจารย์ด็อกเตอร์สุชัชวี
้ ครับ
สุวรรณสวัสดิ์อดีตอธิการบดีสถาบันพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือสจลนะฮะ
ราชการ อืม
ชื่อย่อของเขานะ
ครับ
ก็คือท่านท่านท่านก็มีมีข่าวว่าท่านจะลงมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยนะฮะท่านท่านก็ไม่ท่านก็ไม่ได้ตอบรับท่านก็บอกว่ายังยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าเมื่อวันวันศุกร์ที่แล้วใช่ไหมฮะวันศุกร์หรือวันพฤหัสที่แล้วประมาณนี้ก็ทางสถาบันพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังก็ได้ประกาศว่าท่านศาสตราจารย์สุชัชวีเนี่ยได้ลาออกจากการเป็นอธิการบดีแล้ว
อ่า อ่าอ่า อืมครับใช่ฮะ อืม ครับ
พูดง่ายๆว่าทุกคนก็คงจะเป็นอันรู้กันนะนะว่าท่านจะไปลงรับสมัครเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะฮะผมก็เคยฟังพี่เอนะผมขออนุญาตเรียกว่าพี่เอเนี่ยคือพี่เอเนี่ยนะท่านก็มีเพจ
ครับครับอืม
Facebook เป็นของของตัวท่านเองนะแล้วก็ท่านก็มีชื่อเสียงในเรื่องของการเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นผู้บรรยายเป็นนักบรรยายให้กำลังใจท่านก็ผมก็ไปฟังคลิปของนั้นก็คือพูดง่ายๆว่าชีวิตของท่านก็ผูกพันกับกรุงเทพมหานครมากซึ่งตอนที่ท่านยังเป็นนักศึกษาอยู่เรียนอยู่ในคณะวิศวะเนี่ยท่านก็
อ่า
มีไอเดียอยากจะทำออกแบบรถไฟฟ้าใต้ดินอะไรประมาณนั้นท่านท่านท่านก็เลยเหมือนกับว่าไปคุยกับท่านผู้ว่าว่าแบบอยากจะมีโปรเจกต์อะไรประมาณนี้แล้วก็เหมือนกับไปพบผู้ว่าราชการกรุงเทพในเวลานั้นในสมัยที่ท่านยังเป็นนักศึกษาอยู่นะในสมัยที่แกยังเป็นนักศึกษาอยู่ก็เล่าให้ฟังว่าโอ้มีความยากลำบากมากในการที่จะเข้าไปพบท่านผู้ว่าท่านผู้ว่าก็บอกให้ไปนำคณบดีมาก่อนอะไรเงี้ยเพราะเหมือนไม่เชื่อว่าเด็กคนนี้เป็นนักศึกษาจริงๆอะไรประมาณนั้นนะให้คณบดีมายืนยันซิว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืมอืม อ่าอ่า ครับ
ก็คือพูดง่ายๆว่าท่านก็เหมือนกับมี passion นะอยากจะทำให้กรุงเทพเนี่ยมันดีขึ้นอะไรเงี้ยอยากจะพัฒนากรุงเทพอะไรเงี้ยนะซึ่งก็คล้ายกับท่านชัชชาติในในในแง่นั้นถูกไหมคุณชัชชาติเองก็ก็จริงๆตั้งแต่สมัยที่ท่านเป็นรัฐมนตรีคมนาคมแล้วเนี่ยท่านก็ดำเนินการเรื่องเหล่านี้เยอะมากเป็นพิเศษดูเหมือนท่านจะสนใจเรื่องพวกนี้
อืมอืม อืมอืม ใช่ครับอยากทั้งสองท่านเนี่ยมีความอยากที่จะทำให้ชีวิตของของคนคนธรรมดา
ครับครับ
คนใช้ทางเท้าหรือว่า
ครับ
คนใช้รถใช้ถนนเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นคือมีอาจารย์อยู่คนหนึ่งที่จุฬาอาจารย์บอกว่ารู้จักอาจารย์ชัชชาติตั้งแต่เป็นผู้ช่วยอธิการฝ่ายทรัพย์สิน
ครับ ครับ อืม ครับครับ
แล้วก็อยากที่จะทำให้จุฬาได้ดีขึ้นประมาณนี้ก็เลยได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนกันแลกกัน
อืมอืม ก็โอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเวลาสื่อเอาไปพาดหัวลงแล้วปัจจุบันเนี่ยนะว่า
อืม ฮะ
เหมือนกับว่าพี่เอก็เหมือนกับเป็นอดีตที่การมาหมาดๆอะไรเงี้ยก็แกก็จะแบบว่ามีภาพลักษณ์ในแง่ว่าโอ้โหใส่ตำแหน่งทางวิชาการใส่ด็อกเตอร์ใส่อะไรเข้าไปนะแต่แต่เอาจริงๆแล้วจริงๆท่านชัชชาติก็เคยเป็นอาจารย์แล้วก็เคยมีตำแหน่งบริหารในในมหาวิทยาลัยเช่นเดียวกันด้วยเหมือนกันนะ
อ่า ใช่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  ในมหาวิทยาลัย จำของดรชัชชาติก็คือเป็นรัฐมนตรีที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีเสร็จปั๊บก็กลายเป็น
อ่า อ่า
ซี อี โอเอ่ออสังหา
เออครับ บริษัทสักอย่างเนี่ยที่เกี่ยวกับบ้านนะฮะรูปของแกก็คือใส่กางเกงขาสั้นเสื้อกล้าม
ใช่ใช่ใช่ อ่าไปใส่บาตร
ไปใส่บาตรซื้อซื้อข้าวถือถุงกับข้าวอะไรเงี้ยนะคนติดดินอะไรเงี้ย
อืมอืม
บ้านผมลำปางเนี่ยเหมือนแกจะเคยมาแล้วก็แต่งตัวธรรมดาเหมือนเหมือนชาวบ้านอะไรเงี้ยนะกางเกงขาสั้นเสื้อยืดอะไรเงี้ยแล้วก็ลองไปนั่งดูว่าจากกรุงเทพไปจนถึงภาคเหนือเนี่ยลำปางเชียงใหม่อะไรพวกเนี้ยนะว่าคนที่เอาเอาแบบใช้เงินถูกที่สุดในการซื้อตั๋วจากกรุงเทพไปลำปางเนี่ยเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วแล้วต้องไปทำยังไงบ้างมันถึงจะถึงอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม อืมอืม อ่าคนคน ที่ไปปาง อืม อืม
แกก็นั่งรถไฟชั้นที่มันถูกที่สุดอะ
ชั้นสาม
จากหัวลำโพงไปลงที่ลำปางแล้วก็ไปนั่งรถสองแถวอะรถสองแถวเล็กอะบ้านผมก็เรียกว่ารถสี่ล้อก็คือเป็นเป็นรถแบบรถมาสด้าพันสมัยก่อนดีกว่า
ครับ อืม อืมอืม อืมอืม อ่า อ่าอ่า
เออแล้วก็แบบเอาเอาหลังคามาใส่อะไรเงี้ยแกก็ไปนั่งแบบไม่มีใครรู้เลยว่าแกเป็นรัฐมนตรีเออแกไปประชุมหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็ไปเปิดตัวถึงหน่วยงานนั้นเลยว่านั่งรถอันนี้มาอะไร
ครับ อืม อืม อืม
เออไปเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเห็นไหมมันมีความยากลำบากจริงๆนะ
อืมอืม
ในในในชีวิตของคนไทยในแต่ละคนเนี่ยคือไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพนะว่าในการเดินทางไปมาหาสู่หรือว่าการคมนาคมเนี่ย
อืมอืมอืม อืม
มันมีปัญหามากไงแกก็เลยเหมือนกับเรสประเด็นเรื่องไอ้รถไฟฟ้าความเร็วสูงมันขึ้นมาอะไรผมชอบประเด็นเรื่องนี้มากนะว่าการมีรถไฟความเร็วสูงเนี่ยมันมันไม่เหมือนกับการมีเครื่องบินถูกไหมคือเครื่องบินเนี่ยคือถึงแม้ว่ามันจะสั้นกว่าอะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องไปรอเช็คอินต้องไปนู่นนั่นนี่หลายอย่างแล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบเลยก็ว่าอย่างเงี้ยบ้านผมอยู่ต่างจังหวัดผมก็กลับบ้านบ่อยโดยโดยการใช้เครื่องเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือเนี่ยมันไม่ได้ไปได้เลยอ่ะคือแบบว่าเราต้องวางแผนแล้วคือกว่าคุณจะไปถึงสนามบินเนี่ยจากที่พักผมไปสนามบินก็ชั่วโมงหนึ่งแล้วเป็นอย่างอย่างอย่างน้อยเลยแล้วถ้าเกิดว่ารถติดอีกก็ต้องเผื่อเวลาอีกใช่ไหมเข้าไปต้องไปเช็คอินก็ต้องไปรออีกชั่วโมงหนึ่งอ่ะตีซะว่าชั่วโมงหนึ่งนะ
อืม ใช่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  อ่าใช่ใช่ใช่ อืม อืมอืม อ่า อืม
ผมเป็นคนชอบใส่รองเท้าบูทอีกอย่างเข้าไปข้างในแกะเชือกถอดออกเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าคุณใส่รองเท้าหุ้มข้อคุณซ่อนอาวุธไว้บอกว่าไงกว่าจะได้ขึ้นเครื่องอีกนั่งเครื่องอีกชั่วโมงนึง
อ่า ครับ อืม
พอเครื่องไปถึงชั่วโมงปุ๊บเนี่ยกว่าจะกลับเข้าไปในบ้านอีกก็ใช้อีกเกือบชั่วโมงสรุปแล้วผมก็สี่ชั่วโมงนะ
อืม ซึ่งมันอาจจะใกล้เคียงกับรถไฟความเร็วสูง
ใช่
อ่า
รถไฟความเร็วสูงแกก็บอกว่าประมาณเนี่ยสามสี่ชั่วโมงแต่ว่าประเด็นคือมันมันถึงสถานีปุ๊บมันกระโดดขึ้นแล้วก็ไป
อืมอืม อ่าซึ่งเป็นไอเดียของดรชัชชาติที่แบบเสนอกับคนไทยในช่วง
ใช่
เจ็ดแปด ปีที่แล้วใช่ไหมแล้วเรามีรถไฟความเร็วสูงรถไฟรางคู่กันเถอะเพื่อเพื่อเพื่อให้ประหยัดเวลาแล้วก็ต้นทุนค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
ใช่ใช่ไหม ครับ ใช่แล้วมัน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 จอดระหว่างทางด้วยไงคือเครื่องบินมันไปที่เดียวคือระหว่างทางอ่ะ
ครับ อ่า อ่า
สถานีมันอ่ะมันก็จะมีตามหัวเมืองตามอะไรต่างๆมันก็จะทำให้หัวเมืองเหล่านี้มีความเจริญมากยิ่งขึ้นเพราะว่ามันมันมันมีระบบคมนาคมเข้าถึงกับกรุงเทพอย่างเร็วอย่างเงี้ยอย่างอย่างบางทีไปพิษณุโลกเนี่ย
อ่ามี อืมอืมอืม อ่า อ่าอ่า อืม
ปรากฏว่าจองตั๋วเครื่องบินไว้แล้วนะไปไปดูเลือกตั้งอบตนี่แหละจองตั๋วเครื่องบินไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ อืม
อีกสองวันจะบินตั๋ว cancel
อืม อ้าว
เป็นเป็นวันศุกร์ด้วยนะเป็นวันที่คนจะเดินทางด้วยปรากฏว่าเพราะอะไรเพราะว่าเท่าที่เข้าใจก็คือช่วงนี้คนเดินทางน้อยอยู่แล้วแล้วก็คือสายการบินเขาคิดว่าถ้าเกิดว่าคนเดินทางน้อยแล้วแล้วแล้วบินไปบางทีมันก็ไม่คุ้ม
อืมอืม อืมอืม
ซึ่งวันหนึ่งมีสอง flight ก็คือ flight ไปกับ flight กลับเนี่ย
อ่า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 
นะแล้วก็ก็คือเพราะฉะนั้นมันยกเลิกทั้งหมดเลยผมก็ไม่ได้ไปผมก็ต้องวิ่งวุ่นไปหา flight อื่นที่ที่เป็นของสายการบินอื่นอะไรเงี้ยปรากฏว่าไอ้ขากลับจากนู่นอ่ะพิษณุโลกมากรุงเทพเนี่ยปรากฏว่าไม่มีสักสักสีเลยฮะ
อืม อ่า ครับ อ้าว
ผมต้องนั่งรถไปขึ้นเครื่องบินที่สุโขทัยมาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิฮะ
อืมอืมอืม
นั่นแหละฮะแล้วจากสุวรรณภูมิมาเนี่ยคิดดูดิ
มันก็ อืมอืม
สองชั่วโมงกว่ากว่าจะถึงประเด็นที่พูดคืออย่างนี้ว่าคนเหล่านี้นะไม่ว่าจะเป็นพี่เอหรือจะเป็นคุณชัชชาติเนี่ยนะคือวิสัยทัศน์เขาเนี่ยไปไกลในระดับที่ว่าในระดับที่ไม่ได้เป็นนักการเมืองหรือเป็นอะไรที่เข้ามาแล้วบอกว่าเฮ้ยเราจะเป็นคนดีอ่ะ
อืม อืมอ่าใช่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 
แล้วเรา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 จะมาบอกว่าเอ้ยเราจะพัฒนาบ้านเมืองไม่ใช่คือเขาพูดพุ่งเป้าไปเลยว่าผมจะทำอะไรผมจะทำอะไร
อ่า
อย่างเช่นพี่เอก็ไอ้ที่แกพูดมาโดยตลอดก็คือแก้มลิงใต้น้ำเพราะว่า
อ่า
กรุงเทพน้ำท่วมบ่อย
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าแกค่อนข้างที่จะใกล้ชิดกับญี่ปุ่นหรือว่าโตเกียว
อืมอืมอืม
แกเคยประกาศว่าอยากจะทำให้กรุงเทพเนี่ยเป็นเหมือนโตเกียว
อื
ตอนที่แกเป็นผู้ว่าทั้งสองท่านเนี่ยเป็นวิศวกร
ม เป็นวิศวกรครับ
เป็นวิศวกรเพราะฉะนั้นหลักการบริหารหลักการวางแผนเนี่ยจะใช้หลักวิศวกรในการ
อืม ครับ นักการอธิบาย
อธิบายเป้าหมายทางการเมืองของทั้งสองท่าน
ครับครับครับคือโอเคใครจะไปบอกว่าแกแกก็จะมีลีลาการพูดของท่านเออของของแกนะพี่เอนะเวลาแกพูดแกก็จะแบบว่าอย่างเงี้ยแบบ
อืมอืม อืมอืม
เป็นทายาทของอะไรนะที่ว่าแล้วก็มีสำนักข่าวหนึ่งไปไปบอกไปอีเมลไปถามอาจารย์ท่านนั้นว่าเป็นทายาทไอน์สไตน์จริงหรือเปล่าแกก็บอกว่าไม่ได้เป็นนะ
ถ้าเท่าที่ตามดูข่าวคืออาจารย์ลอยชุนทองทอง
อ๋อครับ
อ่าทักไปถามอาจารย์ของพี่เอใช่ใช่ใช่
อ๋ออาจารย์ลอย
ใช่ใช่ก็ตอบเออ
อาจารย์ลอยที่คิดคิดสูตรสสนั่นนะ
อ่าอ่าใช่ใช่ เฮ้ยแกมีปฏิทินร้อยปีของแกนะเออน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยแต่ว่า
แล้วฮะ อืม
แกก็ทักไปถามว่าเออเออเป็นไงรู้จักคนนี้ไหมซึ่งอาจารย์ก็ตอบว่ารู้จักจริงๆนะครับเขาเป็นนักเรียนเป็นนักเรียนปริญญาเอกที่ดีนะ
อืม ครับ อืมครับ
ประมาณนี้ก็ยินดีด้วยที่เขาลงเลือกตั้งประมาณนี้ขอให้เขาโชคดีประมาณนี้
ครับครับครับ ครับก็เป็นเป็นเป็นมิตรกันนะการการเป็นอย่างนี้ก็ผมผมคิดว่าเป็นเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วแล้วแล้วเรื่องนึงที่ที่ไปอยู่พรรคประชาธิปัตย์คนก็อาจจะเหมือนกับตีตราว่าฝ่ายฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเป็นฝ่ายไม่เชียร์ไม่เชียร์รัฐบาลนะพูดง่ายๆนะ
อืมอืม อ่าอ่า
ก็จะบอกว่าแกแบบไอ้ฝักใฝ่การเมืองพรรคนั้นมานานแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีมีความไม่เป็นกลางหรืออะไรก็จริงๆคนเราไม่มีใครเป็นกลางนะผมเนาะมันไม่มีใครเป็นกลาง
อืมอืม ใช่มันไม่มีใครเป็นกลางทางการเมือง
ผมผมก็ไม่เป็นกลางอยู่แล้วนะผมชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วนะครับ
อ่าอ่า
<laughs> ซึ่งผมคิดว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันก็มีคนเอาข่าวมากลางดูว่าสมัยคุณประภัสร์จงสงวนเนี่ย
ครับ อืม อืม
แกเป็นผู้ว่ารถไฟเก่าใช่ไหมสมัยที่แกลงเลือกตั้งกรุงเทพ
อืม
ครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือเอาพี่เอไปเป็นทีมแกด้วยซึ่งสมัยนั้นคุณประภัสร์ก็ใกล้ชิดกับพรรคพลังประชาชนก็คือพรรคเพื่อไทยปัจจุบัน
ใช่ใช่
บางบางบางจุดมันไม่ใช่การเมืองขนาดนั้นคือหมายความว่า
อืมอืม
คนบางคนก็จะต้องไปหาสังกัดอยู่เพื่อเพราะบางคนไม่มีเงินทุน
ใช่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 
ถูกไหมคือคือเขาอาจจะเป็นคนรวยในสายตาเราเนี่ยแต่แต่การลงการเมืองเนี่ยอ่ะถามฟุกก็ได้มันต้องใช้เงินทุนเยอะไม่ได้หมายความว่าเอาไปซื้อเสียงนะ
อืม ใช่ใช่แต่คือคือมันมันมีเงินอย่างอื่นที่ต้องใช้เช่นเงินทำวิจัย
อืมอืมอืม ครับ
อ่าสำรวจความคิดเห็นหรือว่าเงินจ้างทีมงานอ่าช่วยลงพื้นที่
ครับ ครับ
อ่าสมมติงานศพงานแต่ง
ครับครับครับ
ซึ่งซึ่งก็ต้องจ่ายด้วยซึ่งเงินเหล่านี้
อืม
เป็นเงินที่ไม่ใช่เกี่ยวกับการซื้อเสียงหรือว่าการทุจริตทุจริตประมาณแต่ว่าคนที่จะทำงานการเมืองเนี่ยต้องยอมรับว่าต้องใช้เงินส่วนนี้เยอะ
อืมอืม ครับครับครับ อืมอืมคือคือคือพูดง่ายๆว่ามันมันเป็นค่าใช้จ่ายที่จะต้องต้องต้องเกิดขึ้นคือคือมันไม่ใช่ว่าเป็นเงินทุนเอาไปซื้อเสียงหรือว่ามันไม่ใช่เงินทุนเอาไปทุจริตหรือไม่ได้เอาไปโกงกินหรือว่าจะเอาไปต่อทุนอะไรประมาณนั้นนะคือ
ใช่ อืม ใช่ใช่
คือคือมันไม่ใช่อย่างนั้นอย่างเดียวคือมันอาจจะมีคนทำวันนี้ผมก็แต่ว่าไอไอการทำงานแบบเนี้ยเนี่ยวันก่อนผมก็คุยกับคุณปื้ม
อืมอืม ครับ
ปื้มเนี่ยนะ
อ่าอ่า
บอยเนี่ยแกบอกว่าสมัยที่แกไปลงผู้ว่าโอ้โหมันใช้เงินเยอะ
กรุงเทพ ใช่
และแกยิ่งลงอิสระเนี่ยยิ่งยิ่งไม่มีทีมงานเลยคือแบบจ้างใครไม่ได้ก็ลงเองอะไรเงี้ยก็เหมือนว่า
อืม อืม อืม
ไม่ไม่ใช่คนจนนะพูดง่ายๆเขายังบอกเลยว่าเขาไม่ไหวกับการที่ต้องใช้เงินมากมายขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการการมีสังกัดพรรคอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ อืม
จะไปอยู่กับประชาธิปัตย์ไปอยู่กับเพื่อไทยหรือไปอยู่อะไรเนี่ยผมผมก็ไม่แน่ใจว่าคุณชัชชาติเนี่ยไปลงอิสระเนี่ยแกแกใช้วิธีไหนแต่แกก็มีทีมถูกไหมฮะ
ครับ อืม มีมีมี
แกมีทีมอยู่แล้วในการที่จะเข้าไปนู่นนั่นนี่เงี้ยก็ก็ก็น่าสนใจคือเหมือนกับว่าถ้าเราเป็นคนการเมืองหน่อยเราฟังข่าวการเมืองไว้เยอะหรือว่าฟังนักวิชาการก็จะเห็นว่าเขาก็จะวิเคราะห์ว่ามันเหมือนเป็นภาพสะท้อนของการเมืองใหญ่ในระดับประเทศด้วยเหมือนกับว่าใครชนะผู้ว่ากรุงเทพมันก็เป็นภาษีอย่างหนึ่งว่าให้เห็นไหมเนี่ยเราได้รับคะแนนนิยมในนี้นะเพราะนั้นเนี่ยมันก็จะมีพรรคที่เป็นพรรครัฐบาลอย่างพลังประชารัฐเขาก็ต้อง
อืม อ่า เขาก็อยากส่งคน
เขาก็อยากส่ง
คนเข้าสมัครอ่าอ่า
อืม แต่ว่า จะเป็นท่านณรงค์ศักดิ์ผู้ว่าหมูป่าสองวันก่อนท่านก็ปฏิเสธไปแล้วว่า
ใช่ใช่ใช่เพราะว่า
ท่านก็ไม่
ทะเบียนบ้านอยู่ที่ปทุมธานี
ครับ
นะครับคุณสมบัติไม่ได้
อืมนะก็ก็ไม่ได้อีกนะซึ่งซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าทางทางพรรครัฐบาลจะจะจะส่งใครลง
อืม หมายถึงพรรคพลังประชารัฐ
พรรคพลังประชารัฐอ่ะเออพรรคพรรคแกนนำรัฐบาลเนี่ย
อืม ครับ
ไม่แต่แต่ส่งแน่ใช่ไหม
เขามีผมผมเห็นใช้คำว่าเห็นความพยายามในการส่งแล้วกัน
ครับ อืมอืมอืม
เพราะว่าเพราะว่าพรรคพลังประชารัฐก็ได้สส
ครับ
จากกรุงเทพอยู่นะ
อ่าใช่ได้ได้เยอะด้วยนะได้เยอะด้วย
อ่า ได้เยอะด้วยเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องอยากที่จะรักษาพื้นที่เขตของพวกเขา
อืม
ส่วนประชาธิปัตย์
ครับ
ต้องส่งแน่ๆเพราะว่าเป็นไฟบังคับผู้ว่ากรุงเทพสองท่านที่แล้วก็มาจากพรรคประชาธิปัตย์
ครับ อืมอืมอืม
สสเลือกตั้งล่าสุด
ครับ
ซึ่งไม่ได้เลย
ไม่ได้
ซึ่งซึ่งมันจำเป็นที่พรรคประชาธิปัตย์ต้องมาทวงเป็นเหตุผลว่าทำไมพรรคประชาธิปัตย์ต้องส่ง
ก็ศักดิ์ศรีเลยจริงๆนะอันนี้เป็นเรื่องศักดิ์ศรีแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้ก็ต้องไปดูพรรคก้าวไกลเพราะว่าพรรคอนาคตใหม่ในสมัยนั้นเนี่ยก็คือพรรคก่อนหน้านี้เนี่ยคือเขาเขาก็ได้สสในกรุงเทพเยอะมากเช่นเดียวกันเป็นเป็นพรรคใหม่แต่กวาดไปได้
อ่าศักดิ์ศรีเลย อ่า อ่า เยอะ กว่า
หลายหลายหลายเสียงเลยทีเดียว
ใช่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 
นะฮะนะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็ประกาศว่าเขาจะส่ง
เมื่อคืนเมื่อคืนเลยตอนดึกๆเลยบอกว่ามีผู้สมัครแน่นอนแต่ยังไม่ประกาศจะคาดว่าจะประกาศประมาณเดือนมกราคม
อ่าเมื่อคืนเลย ครับ เดือนมกราก็คือเดือนหน้า
เดือนหน้า
ปีใหม่อืม
หลังปีใหม่จะเป็นของขวัญปีใหม่ให้พี่น้องประชาชนว่างั้นเถอะ
อ๋อโอ้โหงั้นก็แสดงว่าดูตัวเต็งๆเนี่ยถ้าถ้าไม่นับว่าท่านที่จะลงอิสระที่ประกาศแล้วอย่างคุณรสนาอะไรเงี้ยนะก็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 คงจะจากอย่างนี้ก็คงจะมีสี่สี่แล้ว
อืมอืม สี่ห้าท่านอืม
ที่เราดูอ่ะสองสองสองคนชัดเจนแล้วพี่เอกับคุณชัชชาติ
อ่า อืม
ไออีกสองคนจากก้าวไกล
จากไกล
แล้วก็จากพลังประชารัฐเนี่ยผู้คิดว่ามันจะตัดคะแนนไหมอันนี้ถามแบบเพลนๆเหมือนชาวบ้านเขาถามกัน
ถ้าก้าวไกลส่งจริงๆอ่ะสมมุตินะเอสว่าส่งจริงๆแล้วพลังประชารัฐส่งจริงซึ่งตัดคะแนนกันแน่
อืมแต่แต่บางบางทีอย่างบางทีเลือกตั้งซ่อมอ่ะบางทีเลือกตั้งซ่อมเขาไม่ส่งคืออย่างอย่างสมมุติว่าประชาธิปัตย์ลงหรือว่าชาติไทยพัฒนาลงเนี่ยก็แบบพลังประชารัฐเขาไม่ส่งเหมือนเหมือนกับเป็นมารยาทให้ว่า
อืม อืมอืม ใช่ใช่ ลง ใช่อ่า
โอเคพื้นที่ของคุณคุณคือเรารู้แล้วเราพวกเดียวกันอยู่แล้วก็ให้คุณไปเลยอะไรเงี้ยจะไม่ตัดกันอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ใช่ไหมก็อย่างบางบางเขตเมื่อก่อนสมัยนั้นก็พรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทย
อืม
ก็เขตใครเขตมันก็เหมือนกับคนนี้เมื่อก่อนเป็นเป็นก้าวไกลเคยได้ก็พรรคเพื่อไทยก็ไม่ส่งอะไรประมาณนั้นอ่ะ
อ่า อ่าเขาก็จะหลีกทางให้
เออเหมือนเหมือนหลีกอะไรเงี้ยแต่กรุงเทพนี่มันไม่ได้ใช่ไหม
มันหลีกลำบากคือว่าผู้หญิงมันหลีกลำบากคือกรุงเทพเป็นเป็นเป็นจังหวัดหรือว่าเป็นเป็นเขตที่มีงบประมาณค่อนข้างสูง
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นการได้หรือว่าแค่ลงสมัครเลือกตั้งเนี่ยการดึงดูดความสนใจทางการเมืองก็ได้เยอะแล้ว
ครับ อืม
ครับคือ
ครับ
มันยากลำบากที่ที่ที่จะเลี่ยงไม่ให้ส่ง
เพราะฉะนั้นมันมันก็คงจะต้องฟาดฟันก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 ันเยอะหน่อยนะเพราะว่า
ใช่
คือคือแรกๆก็เหมือนกับมันจะเป็นเรื่องของการการเลือกตั้งการอะไรแต่หลังๆมันมันอย่างที่เราคุยกันมาเนี่ย
อืม
มันเป็นเรื่องศักดิ์ศรี
ใช่
ซะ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 เยอะแล้วนะฮะนะ
อ่าอ่า
ซึ่งกรุงเทพก็มีการเลือกตั้งมามานานใช่ไหมฮะ
อ่านั่นแหละ
เอ่อ ผู้ว่าก็ไม่ได้แต่งตั้งมานานมากแล้วถูกไหม
หลังจากที่ คุณชายสุขุมพันธ์ท่านท่านพ้นจากตำแหน่งก็เป็นอัศวินยอมรับว่าคุณอัศวินเนี่ยมาจากเป็นเป็นทีมงานของคุณชายสุขุมพันธ์นี่กันเป็นรองผู้ว่ากะ
ครับครับ โอเค เป็นรองผู้ว่าในสมัยนั้น
ในสมัยนั้นทีเนี้ยพอพอคุณชายพ้นจากตำแหน่งปั๊บเนี่ย
อืม
คสชคณะรักษาความสงบในสมัยนั้นแล้วก็แต่งตั้งคุณอัศวินขึ้นมาเป็นผู้ว่า
ครับ ก็เหมือนเหมือนเหมือนนั่นเลยอ่ะถ้าจะพูดกันตรงๆก็คือเหมือนเหมือนกับการเมืองใหญ่เลยที่ว่า
อืม อืม
นายกพลเอกประยุทธ์ปัจจุบันเนี่ยก็ทำทำรัฐประหารวันปีห้าเจ็ดใช่ไหม
ครับ อืม
แล้วก็เว้นว่างมาห้าปีเพิ่งมาได้เลือกตั้ง
อืม
อะไรประมาณนั้นอันนี้ก็คล้ายๆกันแต่ก็ไอ้รายละเอียดแตกต่างกันอันนี้ก็คือท่านท่านสุขุมพันธ์อาจจะพ้นด้วยด้วยอะไรก็แล้วแต่นะแต่แต่ก็คือก็คือประมาณว่าคนที่ต่อจากท่านเนี่ยพอท่านพ้นไปแล้วไม่ได้มีการเลือกตั้งแทนขึ้นมาอะไรเงี้ยเป็นการแต่งตั้งอะไรประมาณนั้นนะก็คือเหมือนมันอั้นมานานใช่ไหม
อืม อืม ครับ อืมอืม อืม คนกรุงเทพเขาอัดอั้น
เอาคุณเทพว่าอั้นมานานว่าแบบอยากอยากจะเลือกผู้ว่าอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยตามหลักการแล้วเนี่ยนะฮะนะอำนาจหน้าที่ของของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะมากมายขนาดนั้นคือมีคนไปเปรียบเทียบว่าก็คือเป็นเรื่องขยะกับน้ำท่วมมันสองอย่างไม่ได้ถ้าเป็นแล้วเนี่ยผมจะทำ
อืม ครับ
รถไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอีกสักสิบสายอะไรประมาณนั้นน่ะมัน
ซึ่งในในอำนาจของอำนาจหน้าที่ของผู้ว่ากรุงเทพมันทำแบบนั้นลำบากเอางี้แล้วกันคือไม่ใช่ไม่ใช่ทำไม่ได้นะคือคือมันมันทำได้แต่ว่ามันทำลำบากมากเพราะว่า
อืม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  อ่าอ่าโอเค อืม
ถ้าจะทำปั๊บอ่ะกรุงเทพมีเงินสะสมพอไหม
ครับ
อ่ะมีเงินพอไหมอย่างนี้แล้วกันไม่พอขอรัฐบาลอ่ะใครเป็นรัฐบาลพรรคเดียวกันไหม
อ่า อืมอืมอืมใช่ใช่
อ่ะ
จะอนุมัติมาทำไหมประมาณนั้นก็คือคือโครงการอย่างอย่างเช่นถ้าถ้ามันใหญ่โตถึงขั้นรถไฟฟ้าเยอะๆแบบเนี้ย
ใช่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  อืม
คือถ้ารัฐบาลไม่ได้มีโครงการมาอย่างเงี้ยก็ก็คงที่จะลำบากแล้วแหละเพราะว่าคือด้วยด้วยด้วยความเป็นหน่วยงานก็ก็ก็ไม่ได้มีขนาดนั้นถูกไหม
อ่าไม่มี ครับ อืม
อย่างอย่างที่ผ่านมาเนี่ยพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแล้วเลือกตั้งกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์ได้อะไรเงี้ย
ครับ ได้อ่าอ่า
มันมันมันกลายเป็นว่ามันเกิดคอนฟ lict หรือเปล่า
ซึ่งเยอะซึ่งเกิดเยอะมันจะมีตัวอย่างที่ทำที่คุณชายสุขุมพันธ์ตอนนั้นเนี่ยทำสนามแบดมินตันถ้าผมจำไม่ผิด
อืม ครับ อืมอืมอืมครับ
เอองบประมาณพันกว่าล้านอ่ะ
ครับ
รัฐบาลให้ล้านเดียวที่เหลือกทมก็ต้องจ่าย ต้องต้องเป็นคนสร้างสนามแบดมินตันเองหนึ่งในพันสมัยคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็สมัยคุณชายสุขุมพันธ์
อืม อ๋อ แล้วก็มีอีกอีกนั้นนะผมไม่รู้จริงป่ะนะอันนี้ก็คือเขาก็พูดกันว่าไอ้ไอ้เรื่องน้ำท่วมอะไรเงี้ย
ครับ อืมอืมอืม
ที่ว่ามันกับไม่ได้ไม่ได้ทำงานประสานกันอย่าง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 จริงจังก็เลยแบบไม่ไม่ค่อยจะรู้เรื่องกันว่าทางนู้นสั่งมาทางนี้ไม่โอเคอะไรก็ไม่รู้ประมาณนั้นหรือเปล่าคือ
อ่า ใช่ ใช่ อ่าด้วย
ด้วยด้วยใช่ไหม
ใช่ครับคือคือมันจะมีคลองแล้วก็ประตูระบายน้ำนะ
ครับครับ
ซึ่งมันสังกัดกรมชล
อืม
ซึ่งคนที่กำกับดูแลกรมชลอีกทีนึงก็เป็นรัฐมนตรีใช่ไหมครับ
ครับครับ
ทีเนี้ยกทมจะเปิดน้ำเปิดไม่เปิดเนี่ย
อืม อืม
มันคล้ายๆกับถ้าเป็นรัฐบาลเดียวกันมันคุยกันได้แต่ว่าถ้าเป็นคนละพรรค
อ่าโอเค ครับ
มันก็จะลำบากอะไรประมาณนี้มันทำให้อำนาจผู้ว่า
อืม
ของกรุงเทพเนี่ยมันน้อย
อืม
กว่าที่กว่าที่ประชาชนคิดอย่างนี้เลยครับ
ครับบางครั้งถ้าเกิดว่ามันมันไปด้วยกันได้มันก็ดีแต่ถ้าบางครั้งถ้ามันไปด้วยกันไม่ได้มันก็จะเริ่มมาคิดแล้วว่าเฮ้ยใครมีอำนาจตรงนี้
อืม ใช่ อืม
อ่าสมมุติว่าเรามีตรงเนี้ยเราเราขัดขาตรงเนี้ย
อืม
ทางนู้นเขาก็ทำไม่ได้อะไรเงี้ยต่อต่อให้เขาจะใหญ่กว่าเราเพราะเราเรามีอยู่ตรงนี้อะไรประมาณนั้นไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เออซึ่งก็เป็นบทเรียนหรือเปล่าว่าเนี่ย หลายครั้งหลายคราที่พรรครัฐบาลกับผู้ว่าไม่ได้มาจากพรรคเดียวกันหรือว่าจุดจุดตั้งต้นเดียวกันเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาบางอย่างที่ทำงานบูรณาการกันไม่ได้คราวเนี้ยก็ควรจะ ควรจะเลือกคนที่มาจากพรรคเดียวกับรัฐบาลดีไหมจะได้จะได้โฟลว์เดียวกันอะไรเงี้ย
อืม อืม
ดีเปล่า
อ่า ถ้าไปดูบางกระแสคือบอก เออ ก็ ก็ดีนะเขามาจากรัฐบาล
ฮะ
แล้วก็ถ้าเราเลือกผู้ว่าจากพรรครัฐบาล
อืม อืมอืมอืม
มันก็จะทำงานคล้ายๆกับไร้รอยต่ออ่าศัพท์สมัยนั้นอ่า
อ่าโอเคโอเคโอเค
นะครับไร้รอยต่อคือการทำงานจะได้ประสานกัน
อืม
อีกกระแสหนึ่งก็ว่าอย่างนี้ครับพี่ไอ้ ถ้าเลือกพรรคเดียวกับรัฐบาล หมายถึงรัฐบาลชุดนี้นะ
ครับ
แต่ว่าผลงานเขาเป็นแบบนี้
อืม
เอ้ย เราจะ เรายังจะเลือกเขาอยู่ไหม
ก็คือหมายความว่าเลือกแล้วมันก็จะยิ่งแย่กว่าเดิมเพราะมันก็ไม่ได้ทำอยู่แล้วอะไรมานั้นนะ
ใช่ คือ คือ โอเค เราไม่ได้บอกว่ารัฐบาลแย่ แต่ว่า
อืม
พอ พอรัฐบาลหาเสียงนโยบายหนึ่งแต่ว่านโยบายที่รัฐบาลหาเสียงไม่ได้ใช้
ครับ อ่า
ถ้าเราไปเลือก
เขาจะทำอย่างที่เขาว่าไหม
ใช่
ใช่ไหม
อ่า กระแสหนึ่งก็จะพูดแบบนี้
เออก็น่าน่าน่าสนใจดีเพราะว่าท่านอัศวินเองก็ถ้าถ้าถ้าตอนนั้นเป็นเป็นทีมงานของท่านสุขุมพันธ์เป็นรองก็แสดงว่าเป็นทีมบริหารเดียวกันกับกับพรรคประชาธิปัตย์หรือเปล่า
ถ้าอัศวิน อืม พูดลำบากพูดลำบาก
พูดลำบาก
เพราะว่า
ท่านก็ไม่ได้เป็นสมาชิกหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็
ไม่ได้เป็นสมาชิกอ่าแต่แต่คือแปลว่าเป็นเป็นทีมบริหารเดียวกัน
ใช่
อ่าแต่แต่ถามว่าเป็นเนื้อเดียวกับรัฐบาลไหมเนี่ยอันนี้ก็นี่ก็ลำบากอยู่เหมือนกันว่าใช่มันเราก็บอกไม่ได้นะว่าท่านท่านแบบอะไรกันกับรัฐบาลหรือเปล่าอาจจะบอกพูดไม่ได้เต็มปากว่าก็นี่ไงก็เห็นเห็นกันอยู่เนี่ยว่าท่านอัศวินเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ อืม
เป็นพวก
มัน
ว่าเป็นปีกเดียวกับรัฐบาลอยู่แล้วยังทำอะไรไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็คงพูดไม่ได้อีกเหมือนกันเพราะรัฐบาลก็บอกเฮ้ย
อ่า ไม่เกี่ยว
ไม่ไม่เกี่ยว
คนที่แต่งตั้งเขาเป็นคสช
อ่าโอเคโอเคโอเคอ่า
ไม่ใช่รัฐบาลรัฐบาลเรามาจากการเลือกตั้งอ่า
อ่าน่าน่าคนคนคน อันนั้นมันยังยังไม่เต็มปากเห็นไหมผมว่าการเลือกตั้งมันมันทำให้อะไรอะไรมันเคลียร์ขึ้นหลายอย่าง
อืม
ดีกว่าการที่ค้างคาอะไรกันไว้แบบนี้นะครับนะจะได้เห็นด้วยนะว่าจริงๆแล้วอ่ะโพนั้นโพนี้อย่างเงี้ย
อืม ครับ
นะผมเห็นทุกโพก็คุณชัชชาติมาทุกโพเลย
พูดถึงโพลนะตอนนั้นเอ่อ
อืม
พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญ ซึ่งตอนนั้นโพลก็มา
อ่าว่าว่าแกจะได้
ทุกโพล จนกระทั่งว่าวันเลือกตั้ง
ว่าเลือกตั้ง
แกก็
แพ้ท่านสุขุมพันธ์
ใช่
แบบโหยตอนนั้นใครใครก็คิดนะ
เออ
จริงๆผมผมยังคิดเลยว่าโอ้นี่จะเป็นประวัติศาสตร์ที่พรรคเพื่อไทยจะชนะ
อ่า
การเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพหรือเปล่าเพราะว่าจากที่ผ่านมาท่านท่านสุขุมพันธ์ก็เหมือนกับเหมือนเหมือนกับว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างนั้นดีกว่าว่าว่าเหมือนกับผลงานท่านไม่ได้โดดเด่นอะไรอะไรประมาณนั้นนะ
ว่ากรุงเทพ อืม ครับ
ครับ ว่าแต่สมัยสมัยที่ท่านไปเป็น
สมัยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
เอออะไรอะเพราะว่าท่านท่านสอนเรื่องการต่างประเทศใช่ไหมเมื่อก่อนแกเป็นอาจารย์ใช่ไหมก็คือแบบการเป็นอย่างนั้นนะแต่คือ
อืม เป็นอาจารย์ที่จุฬา ฮะ
แต่คือก็มีมีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าท่านทำงานด้านการต่างประเทศอะเก่งมากเลยคือคือท่านท่านถนัดอย่างนั้นแต่คือถ้ามามาทำเป็นผู้ว่าแล้วอาจจะไม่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 ตรง
อืม เก่ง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  อ่า ไม่ตรงกับความถนัดครับ
ซึ่งซึ่งตอนนั้นมันมันมีเรื่องนี้อยู่แล้วความสดใหม่ของช่วงนั้นรัฐบาลยิ่งลักษณ์ด้วยใช่ไหมกำลังแบบขาขึ้นมีนโยบายมากมายอะไรหมื่นห้าอะไรนั่นน่ะ
อืม ครับ อ่า คือตอนนั้นเนี่ยหลังน้ำท่วมปีห้าสี่
อืม
ห้าสี่ห้าห้า ทีเนี้ยรัฐบาลพยายามที่จะใส่เงินในงบประมาณเพื่อที่จะกระตุ้น จี ดี พี รถคันแรก เงินเดือน หมื่นห้าพัน แท็บเล็ต อะไรนู่นนี่นั่นเขาพยายามใส่เพื่อกระตุ้นจี
อืมอืมโอ้ ใช่
ดี พี ซึ่ง ซึ่งมันกระตุ้นได้จริง ใช่ไหมครับ
อ่า
เพราะฉะนั้น
ครับ
คนก็มองรัฐบาลพร้อมๆกับมองคุณชายสุขุมพันธ์
อ่าอ่า
ในขณะนั้นด้วยเฮ้ยขณะที่รัฐบาลค่อยๆค่อยๆผลิตผลงานออกมา
อืม ครับ
คุณชายสุขุมพันธ์กำลังทำอะไรอยู่
ครับครับครับอืมอันนี้ก็เหมือนกันนะก็รัฐบาลปัจจุบันก็อาจจะดูมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ค่อยจะมีผลงานก็เชียร์ให้มีการเลือกตั้งกันเร็วๆแล้วกันนะครับนะโอเค
ประมาณ ครับ ครับ แปลกใจมากเลยว่าที่พี่เอประกาศมาคือมัน
ครับ
สร้างเสียงฮือฮาได้จริงนะแต่ว่าเฮ้ยยังไม่เลือกตั้งนะเว้ยเขายังไม่ประกาศวันนะอย่าเพิ่งดีใจกันเออ
อืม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  อ๋อ ใช่ใช่เออเออใช่ใช่ใช่ถูกถูกก็คือคือพูดง่ายๆว่าคุณชัชชาติพูดมาตลอดตั้งแต่การเลือกตั้งทั่วไปหกสองแล้วเลือกตั้งสสแล้วว่า
ฮะ อ่า ครับ
ท่านมีความสนใจอยากจะลงผู้ว่าราชการ
กรุงเทพ
แต่ก็มีคน มีหลายคนอะที่คนที่เชียร์ฝั่งเพื่อไทยนี่แหละก็จะพูดว่าโอ้ยแบบอย่างนี้เสียของคนระดับคุณชัชชาติต้องเป็นนายกรัฐมนตรีอะไรเงี้ย
ครับ อืม
คือผมว่ามันไม่เสียของหรอกคือของบางอย่างบางทีมันต้องไปตาม
ครับ
step
ใช่
ไปตามขั้นก็ดูเมื่อก่อนคุณสมัครสุนทรเวชจากเป็นสสเป็นอะไรก็แกก็มาเป็นผู้ว่า
อืม
ถูกไหมแล้วแกก็เป็นนายก
ใช่
มันมันก็คือผมไม่ได้หมายถึงนี้ผมไม่ได้เชียร์คุณสมัครนะแต่คือผม แสดงให้เห็นว่าคือบางอย่างมันก็มีมีมีการสะสมความเป็นเป็นนักการเมืองความผลงานหรือว่าเรื่องของอะไรกันไปคือบางครั้งอย่าไปคิดว่าโอ๊ยมันมันมันน้อยเกินไปหรือมันเสียของมันอะไรเงี้ยผมว่ามันมันไม่ใช่หรอกนะครับคือถ้าคนมีความสามารถไปอยู่ที่ไหนอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นใครทั้งสามทั้งสี่ท่านที่กล่าวมาเนี่ยก็
อืม ครับ
คิดว่าเป็นเป็นประโยชน์ทั้งสิ้นแหละนะ
อืม
ให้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 คนเลือกตั้งเขาได้ตัดสินยิ่งยิ่งคนมีความตื่นตัวอยู่แล้วด้วยเนี่ย
ซึ่งเป็นเรื่องดี
เออน่าน่าจะดีมากเลยแหละนะ
ครับ
โอ้จะว่ากันไปแล้วก็ปาเข้าไปรัฐบาลจะหมดเทอมอยู่แล้วนะ <laughs> ยังไม่ได้เลือกตั้งกรุงเทพเลยใช่ไหม
เออ ใช่ฮะ
เออจะหมดเทอมอยู่แล้วนะ
เลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพล่าสุดปีห้าห้าหกห้าห้าห้าหกถ้าผมจำไม่ผิดเจ็ดปีแล้วนะ
อืม ครับนานมากแล้วครับก่อนรัฐประหารปีห้าเจ็ด
นานมากแล้ว ก่อนรัฐประหาร
และนี่คือรัฐประหารปีห้าเจ็ดแล้วผ่านไปห้าปีได้เลือกตั้งทั่วไปเลือกตั้งสสเลือกตั้งระดับชาติไปก็ผ่านไปแล้วเกือบสามปี
ปี อืม
ก็เหลืออีกแค่ปีเดียว
ครับ
ก็คือปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
อืม
เดือนเดือนมีนาคมก็ก็จะเลือกตั้ง อีกแล้วนะเลือกตั้งทั่วไปเลือกตั้งใหญ่เนี่ยนะ
ซึ่งอ่า อ่าอ่า
เอ่อซึ่งก็ คนที่จะเป็นผู้ว่าก็ง้างธนูกันจน
เมื่อยแขนเลย
เอ็นเอ็นจะขาดอยู่แล้วนะฮะยังไม่ทันได้เลือกสักทีนะฮะก็หวังว่าที่เขาว่ากันลือๆกันว่ากลางปีหน้านั้นเนี่ยก็
อืม ครับ
ก็จะได้เลือกกันจริงๆนะฮะ
อืม
ผมก็เป็นกำลังใจให้เพราะว่าผมก็คงจะไม่ได้เลือกหรอกฮะทะเบียนบ้านผมไม่ได้อยู่กรุงเทพนะโอเคไม่เป็นไรนะครับนะเราเราก็ดูกันไปนะครับนะเพื่อความสนใจ
อืม
นะก็จะได้เป็นประโยชน์ต่ออย่างอย่างน้อยๆเราก็ใช้ชีวิตในกรุงเทพเลยนะนะเราทำงานในนี้เราต้องใช้ชีวิตในนี้อยู่ดีนะเราก็ได้รับผลกระทบด้วยนะฝนตกทีเราก็น้ำท่วมเหมือนกันหมดเลยนะฮะ
ครับ อืม ครับ อ่าท่วมหมดนะฮะแบบทะเบียนบ้านผมอยู่ละเอียดแต่ว่ากรุงเทพท่วมผมก็ท่วมนะฮะ
ใช่ไหมท่วม ครับ ใช่ครับท่วมท่วมหมดฮะนะนะโอเคนะครับนะวันนี้ต้องขอบคุณคุณฟลุกมากนะครับนะวันหลังเดี๋ยวสลับไปสลับมาก็เดี๋ยวให้คุณฟลุกมาพูดแล้วก็เล่าเรื่อง
อ่า ครับ โอเค ครับ อืม
ตื้นลึกหนาบางให้เราฟังอีกนะฮะเพราะบางทีเราก็ไม่ได้ลึกขนาดนั้นครับสวัสดีทุกคนด้วยครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ